สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูเต้นะครับ กับผม KruTayval Phupanthong มาวันนี้นะครับเราจะมาดูในเรื่องของการนะครับทำเกียรติบัตรออนไลน์นะครับ โจทย์ของผมนะครับก็คือผมได้ รับการประสานจากพี่สาวทางบุรีรัมย์เนาะให้ช่วยทำออกเกียรติบัตรนั่นเอง นะครับให้กับครูที่ผ่านการอบรมประมาณสองร้อยกว่าท่าน นะครับก็เลยหาแนวทางซึ่ง การออกเกียรติบัตรมันก็คงไม่ยากอะไรนะครับโดยเฉพาะออนไลน์เนี่ยแป๊บเดียว นะครับโดยการใช้ template หรือว่าแม่แบบ แต่ว่าของผมมีซับซ้อนขึ้นมานิดนึงก็คือนะครับต้องการให้เลขเกียรติบัตรเนี่ยมันเป็นเลขไทย อ่า ฉะนั้นเราก็ต้องก่อนอื่นคือต้องแปลงเป็นเลขไทยแล้วก็นำข้อมูลนะครับเลขที่เกียรติบัตรกับชื่อไปใส่ใน ฟอร์มของหรือว่าแม่แบบของเกียรติบัตรเนาะแล้วก็ Export ออกเป็น PDF รายคน นะครับขั้นตอนมีประมาณนี้อ่ะ งั้นก่อนอื่นก็จะไปทำการแปลง ให้มันเป็นเลขไทยก่อนนะครับนี่ไฟล์นี้คือไฟล์ Excel ที่ผมได้มานะครับไฟล์ Excel ข้อมูลของคุณครูเนาะอ่ะเราก็ต้องแปลงก่อนครับ แปลงไฟล์ Excel นี้นะครับให้เป็น Google Sheet อ่า สักครู่นะครับ ครับผมก็จะอ่าคลิกขวาตรงนี้เนาะแล้วก็แทรกช่องหนึ่งทางซ้ายนะหนึ่งคอลัมน์นะครับเพื่อตัวนี้ให้มันเป็นเลขไทยอ่าผมก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น เลขไทย นะครับ แล้วก็ชื่อสกุลตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นแค่ ชื่อเฉยก็ได้นะครับลบช่องว่างออก ป้องกันความผิดพลาดเนาะถ้าเกิดมีการเคาะช่องว่างอะไรเดี๋ยวมันจะมี เวลานำไปใช้งานอ่ะเลขไทยแล้วยังไงที่ผมก็ไปค้นหานะครับจนไปเจอ อ่านะครับโค้ด Action Script นะครับของในในเว็บนี้นะครับอ่าคุณครูก็แนะนำเกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวเลขอารบิกให้เป็นเลขไทยนะครับ โอเคก็สามารถคัดลอกอ่าไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดนี้เดี๋ยวผมจะส่งไว้ให้อ่าก็ไปให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับแล้วก็เว็บนี้ด้วยเผื่อใครไม่เข้าใจ เสร็จแล้วนะครับได้มาแล้วก็เอาไปใส่ Action Script ซึ่ง Action Script นะครับเดี๋ยวนะอันนี้หน้า Power ที่เป็น Excel ปิดไฟนะครับ นี่คือหน้า Google Sheet นะครับ อ่าไปที่เครื่องมือครับ จะมีคำว่าโปรแกรมแก้ไขสคริปต์ นะครับมันก็จะเปิด โครงการมาให้เราใหม่อ่ะมีอะไรอยู่ก็ลบทิ้งนะครับอันเดิมวางนะครับแล้วก็ทวน V วางไปเลย วางคำสั่งนี้ลงไปเลย จากนั้นนะครับก็เซฟครับ อ่าเราก็มาตั้งชื่อให้กับ Action Script นี้นะครับ ผมก็จะ A A B ทู T Arabic to Thai แล้วกันนะครับ โอเค เปลี่ยนชื่อแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ผมก็จะปิด Action Script นี้ออกไป จากนั้นที่ช่องของเลขไทยตัวนี้ก็จะพิมพ์คำสั่งเรียกใช้งานครับ เท่ากับ Thai number นะครับ แล้วก็คลิกเลือกช่องที่จะให้มันทำการแปลง ใส่วงเล็บปิดครับ กด enter นะครับ มันก็จะทำการโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้มาแล้วครับเลขไทยฉะนั้นเราก็คัดลอกสูตรไปเลยครับนี่ คลิกที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็เมาส์ไปชี้มุมล่างขวา คลิกซ้ายค้างลากลงไปเลยนะครับ ไปจนถึงข้อมูลของคนสุดท้ายนะครับ เกินเกินเกิน โอเค อ่าโอเค มาแล้วนะครับ อันนี้เสร็จแล้วหนึ่งขั้นตอนในการแปลงข้อมูลนะครับ อ่า นี่ครับ เห็นไหมครับ แปลงไปเรียบร้อยแล้ว อ่า ทีนี้ผมก็ขั้นตอนผมก็จะ test ก่อนนะครับ test ผมก็จะทำการสำเนานะครับ ทำสำเนาข้อมูลตัวนี้ นี่ครับทำสำเนาไว้ ส่วนฟอร์มแรกผมก็จะลบให้เหลือสักสามคนก็พอนะครับ ผมก็จะลบให้เหลือสักสามคนที่เหลือก็จะลบออกก่อนนะครับ เพราะว่าเวลา test เนี่ยถ้าเกิดข้อมูลเต็มที่มันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับเราก็เอาสักคร่าวๆก่อนแค่สามคนเนาะอ่ะนี้กลับมานะครับที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บข้อมูลตรงนี้นะครับอ่ะเพราะว่าเวลาเริ่มที่ทำงานเนี่ยควรมีโฟลเดอร์ในการจัดเก็บอะไรด้วยนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ที่เราได้มานะครับ ไฟล์อ่า Google Sheet นะครับ แล้วก็แม่แบบที่เราจะทำนะครับงั้นทีนี้เราจะมาทำแม่แบบกัน คลิกขวานะครับ เลือก Google Slide หรือไปตรงใหม่นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ Google Slide นะครับ เพิ่มในโฟลเดอร์นี้อ่าเสร็จแล้วไปทำการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าที่ไฟล์ การตั้งค่าหน้ากระดาษ เราจะตั้งให้มันเป็นขนาด เอ สี่ นะครับ ก็ไปคลิกตรงนี้แล้วก็เลือกกำหนดเอง เอ สี่ ตัวนี้แนวนอนก็ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เซนนะครับ สูงก็ ยี่สิบเอ็ด เซน โอเค กดใช้ไปเลยนะครับ แล้วก็ลบกล่องข้อความที่มีอยู่ออกไปนะครับ ลบเสร็จแล้วทีนี้ใส่พื้นหลังครับ แทรกรูปภาพ อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ อันนี้ผมก็เป็นพื้นหลังที่พี่เขาออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็เอามานะครับ ปรับครับ ขาดเหลืออะไรก็ทำการขยาย นี่ให้มันพอดี จากนั้นครับเราก็จะแทรกนะครับ ไปที่เมนูแทรกกล่องข้อความหรือคลิกที่กล่องข้อความตัวนี้เลยก็ได้นะครับได้เหมือนกัน ข้อความนะครับอันนี้จะมีสองส่วนหนึ่งก็คือ นะครับนี่ เครื่องหมายน้อยกว่าสองอันแล้วก็มากกว่าสองอันนะครับ ตรงช่องนี้ให้พิมพ์ข้อมูลชื่ออ่าตัวนี้ครับเราพิมพ์ให้พิมพ์เอานะครับเขาไม่ให้คัดลอกมานะครับ มันจะไม่ยอม <laughs> มันจะไม่ยอมอ่ะจากนั้นก็ตั้งค่าหน่อยครับ เปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือขนาดตัวนี้ต้องการใหญ่ๆก็เป็นสามสิบไปเลยก็ได้ตัวหนา สามสิบ enter นะครับ แล้วก็สีตัวหนังสืออ่ะเขาต้องการสีม่วงเข้มอย่างนี้นะครับ อันนี้อาจจะดึงยาวๆเผื่อคนที่ชื่อยาวๆหน่อยนะครับแล้วก็จัดให้อยู่กึ่งกลางครับดูจุดนี้ให้มันตรงกับกึ่งกลางของตาสวทเราก็แล้วกัน ตาสำนักงานเขตของเขา <laughs> โทษทีนะครับ นี่ประมาณนี้ อ่ากึ่งกลางบนล่างก็จัดเอานะครับจากตัวหนังสือเลยครับให้มันอยู่กึ่งกลางด้วยนะชื่อได้อยู่กึ่งกลางก็คลิกจุดสามจุดตรงนี้ครับเพิ่มเติมตัวนี้มาที่จัดตำแหน่งข้อความเลือกกึ่งกลางเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งนะอ่ะไปแทรกกล่องข้อความมาอีกครับส่วนที่สองคือเลขที่ครับ มุมบนขวาเนาะตัวนี้ก็ใส่ข้อความว่าเลขที่ก่อน เคาะหนึ่งด้วยนะครับเคาะหนึ่งด้วย จะได้ตัวเลขจะได้ไม่ติดกันกับข้อความ เครื่องหมายน้อยกว่าสองอันมากกว่าสองอันโอเค ตัวนี้ก็เป็นคำว่าเลขไทย โอเคจากนั้นคลิกกรอบข้อความเนาะนะครับจะได้ไปปรับแต่งข้อความให้เป็นฟอนต์อ่าเปลี่ยนฟอนต์ขนาดนะครับเอาสัก สิบแปดเป็นไง นะครับใหญ่กว่านี้ก็ได้ถ้าต้องการใหญ่กว่านี้ก็ไปสักยี่สิบ แล้วก็ให้มันอยู่ชิดขวาไว้จะได้สวยแล้วจะจัดตำแหน่งได้นะครับนี่ อันนี้ก็ดึงเผื่อนิดนึงเนาะเพราะตัวเลขรู้สึกว่ามันจะยาวมันทับพศด้วย นะครับโอเคประมาณนี้สีล่ะหนังสือสีอ่ะสีดำก็ได้สีดำก็ได้ หนาไหมอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ตั้งชื่อให้เทมเพลตนี้ครับเป็น ผมขอตั้งเป็นแม่แบบสองแล้วกัน โอเคเรียบร้อยนะครับสร้างแม่แบบแล้วจัดการปรับเปลี่ยนข้อมูลเป็นเลขไทยแล้วต่อไปเราก็ไปทำเกียรติบัตรกันครับ ไปที่ส่วนเสริมครับเราจะใช้ส่วนเสริมที่ชื่อว่า Autocrat นะครับ Autocrat ถ้าหากไม่มีนะครับสามารถไปคลิกดาวน์โหลดส่วนเสริมได้ แล้วก็ พิมพ์คำค้นหาครับนี่ถ้าผมมีเคยติดตั้งละมันขึ้นมาแล้วแต่ถ้าไม่เจอก็ O A U T O C R A T นะครับ Autocrat อ่ากด Enter โอเค แล้วก็คลิก คลิกไปก็ทำการติดตั้งเนาะ พอดีผมติดตั้งแล้ว อันนี้ตั้งไม่ยากครับ กด <laughs> next ไปเรียบร้อยนะครับ โอเค พอติดตั้งมาแล้วนะครับ ส่วนเสริมก็จะปรากฏ อ่า ชื่อมันขึ้นตัวนี้นะครับ อ่า มาชี้ที่ Autocrat เลยครับ มันก็จะขึ้น Run นะครับ คลิกได้เลย อ่ะ รันมาแล้วนะครับ ผมก็จะไปที่ New Job อ่ะก็จะให้ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ อ่ะผมตั้งชื่อว่าเซอร์แล้วกัน เซอร์ อ่า เซอร์นะครับ แล้วก็กด next สองครับ เลือก template ครับ template ของแม่แบบนะครับ ของพื้นหลังเกียรติบัตรนั่นเอง เลือก from drive ของเราคือแม่แบบสองนะครับ นี่คลิกแม่แบบสองนะครับ แล้วก็ select อ่ะมาแล้วนะครับ จากนั้นกด next นะครับ อันนี้คืออ่า field ข้อมูลที่เราจะใช้หนึ่งก็คือชื่ออ่าชื่อกับเลขไทยสอง field แค่นั้นนะครับ กด next ครับ อันนี้ชื่อครับ ชื่อไฟล์ที่สำเร็จออกมาจะให้ชื่ออะไรนะ คลิกช่องนี้ก่อน แล้วก็คลิกด้านข้างนะครับ เราก็จะให้เป็นชื่ออ่าคลิกชื่อแล้วก็กดปุ่มนี้ Ctrl V นะ เคาะหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่ติดกันเกินไป คลิกครั้งหนึ่งครับ เอาโรงเรียนนะครับ ให้คุณครูเขาไปค้นหาได้จากชื่ออของเขาหรือชื่อโรงเรียนนะครับ จากนั้น type ประเภทที่จะส่งออกครับ เลือกได้เป็น Google Slide กับ PDF เราจะให้เป็น PDF เลย แล้วก็กด next นะครับ ต้องการให้ไฟล์ PDF ไปอยู่ในโฟลเดอร์อะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอสร้างโฟลเดอร์ก่อนก็แล้วกัน อันนี้มันมีโฟลเดอร์นี้แล้ว ผมจะไปที่ใหม่แล้วก็ โฟลเดอร์ใหม่แล้วกันนะครับ ไฟล์ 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 ไฟล์ส่งเลย อ่ะ ชื่อว่าไฟล์ส่งก็แล้วกันนะครับ โอเค กลับมาที่นี้นะครับ ที่ Google Sheet อ่ะ ไป Choose Folder ครับ ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะส่งไฟล์ PDF ไปนะครับ อ่า นี่ครับ มันก็สร้างใหม่ก็ขึ้นมาให้เราเลย กดเลือก select ครับ ส่วนตัวบนครับ มาด้านหลังมันแล้วก็กดลบทิ้งได้เลย อ่า จะลบใช่ไหม ยืนยันครับ yes อ่ะ จากนั้นก็ next ครับ next อีกครั้งหนึ่ง next อีกครั้งหนึ่งเขาถามว่าเราต้องการแชร์เอกสารไหมนะครับ กรณีนี้ถ้าต้องการแชร์กด yes นะครับ แชร์เป็นรูปแบบ PDF หรือแชร์รูปแบบไหนอ่าว่าไป แล้วก็นี่ครับ ระบุอีเมลไปนะครับ อันนี้มันเอกสารมันหลายอันเนาะ เออ ผมไม่ขอแชร์แล้วกันให้เขามาโหลดเอา ผม no นะครับตัวนี้แล้วก็ next นะครับ อันนี้นะครับต้องการให้ run นะครับจาก trigger ไหม trigger ก็คือมันจะทำงานทุกครั้งเวลาที่มีคนกดส่งฟอร์ม แต่เนื่องจากว่าข้อมูลที่ผมได้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่คุณครูเขาส่งมาเรียบร้อยแล้วฉะนั้นตัวนี้จะไม่ใช้ trigger นะครับ อ่าตอนนี้ก็สุดแล้วกด save ครับ เราจะลองทำกับตัวอย่างของเรานะครับ ตอนนี้มีอยู่สามใบเนาะอ่าผมก็จะคลิกปุ่มนี้เลยครับ Run Job ครับ ตัวแล้วผมก็จะเข้ามาในโฟลเดอร์ชื่อว่าไฟล์ส่งเลยนะครับ ดูซิมันจะมาไหมนะครับ อ่านี่บอกว่ามีสามแถวนะครับ นี่หนึ่งคน มาแล้วหนึ่งนะครับ สองคน รอสักครู่นะครับ มาอย่างคนที่สามอ่ะสามคน อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับเอ่อเราก็ลองไปเปิดดูครับว่าเป็นอย่างไรนี่ครับ นี่เลขที่ชื่อ อ่า เรียบร้อยนะครับ <laughs> อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ทดสอบไปแล้วนะครับอ่ะคนอื่นคุณครูก็สามารถไปคัดลอกชื่อมาวางนะครับหรือเปิดหน้าที่พร้อมอยู่แนะนำว่าอ่าทำรอบนึงน่า แบ่งน่าจะแบ่งเป็นรอบสักสักร้อยใบนะครับจะได้ไม่รอนานเกินไปกันเครื่องแฮงเนาะหรือความผิดพลาดอะไรก็ว่ากันนะครับโอเคนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูหรือท่านที่ต้องการนำไปใช้นะครับกับการทำเกียรติบัตรออนไลน์นะครับ จากข้อมูลจากชีตนะครับแปลงเลขที่เกียรติบัตรเป็นเลขไทยแล้วก็ส่งออกเป็น PDF ด้วยส่วนเสริมที่ชื่อว่า Autocrat ครับ คลิปนี้ก็คงเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ